แล้วที่ผม ประมาณว่าท้าทายเนี่ยก็ไม่ใช่ท้าทายนะก็บอกแล้วผมพูดเล่นๆผมไม่ได้ท้าทายท่านจริงหรอก เนื้อหาสาระในตรงนี้ที่แท้จริงก็คือประเด็นของพุทธคุณที่ท่านก็มาพูดถึงรอบที่สาม เมื่อพูดถึงรอบที่สามก็จำเป็นที่ผมจะต้องไปชี้แจงให้มันชัดเจนอีกโดยยกอาคตสถาน มาจากพระไตรปิฎก มายันกับท่านให้อย่างชัดเจน แต่ท่านก็จับประเด็นไม่ถูกอีกเหมือนกัน คือแทนที่จะรู้ว่า ประเด็นในบทความนี้ที่แท้จริงนะคือเรื่องของพุทธคุณมันไม่ใช่เรื่องนี้ มหาสมบูรณ์ก็จับประเด็นไม่เป็นอีก ก็เลยมาจับประเด็นตรงนี้ แล้วก็หาว่าผมมาท้าทายอย่างเนี้ย ท่านก็เหมือนกันจับประเด็นก็ไม่ถูก แทนที่จะควรไปเน้นถึงเรื่องของพุทธคุณที่มหาสมบูรณ์กับพระอีกสองสามรูป มาเน้นย้ำว่าเป็น สังขารขันธ์ ปัญญาเป็นปัญญาเจตสิกกรุณาเป็นกรุณาเจตสิกดับหายไปพร้อมกับพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานน่ะ ทำไมท่านไม่ออกมาพูดในเรื่องนี้ให้มันชัดเจนล่ะมหาวัฒนา ก็มีแต่ผมรูปเดียวที่ออกมาพูดอย่างชัดเจนยันด้วยหลักฐานในพระไตรปิฎกสุดท้ายท่านเหล่านั้นก็ยอมรับให้หลวงตามาแก้เรื่องของพุทธคุณเสียงอ่อยๆในช่วงสุดท้าย คุณของพระพุทธเจ้ามีนะโยมเห็นไหม อันนั้นแสดงว่ายอมรับแล้วแต่ ก็ ไม่รู้ไปขอขมาพระรัตนตรัยหรือเปล่า ผมก็แนะนำไปแล้วว่าให้ไปขอขมากราบขอขมาคุณพระศรีรัตนตรัยนะที่ท่านไปพูดเบียดเบียนถึงขนาดนั้นน่ะ อันตรายร้ายแรงมาก ท่านคงจะไปขอขมาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็มั้งแต่ว่าไม่ออกสื่อเท่านั้นแหละ หลังจากที่ สู้กับผมยันกับผมมา ในเรื่องนั้นแล้วผมก็ยันกลับไปด้วยหลักฐานข้อมูลในพระไตรปิฎกแท้ๆอย่างชัดเจนส่วนพวกท่านก็อ้างแต่อรรถกถาชินาลังการอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ ประเด็นที่พระมหาวัฒนาอธิบายเรื่องของเวทนาเป็นตุเป็นตะอะไรไปเรื่อยเนี่ย ฟังแป๊บเดียวก็รู้ว่ามหาวัฒนาอธิบายตามปริยัติ ไม่ได้อธิบายตามปฏิบัติ มีการอธิบายออกมาอยู่สองนัยยะ หนึ่งคือปริยัตินัย สองปฏิปติกมนัย ปริยัตินัยก็คืออธิบายไปตามปริยัติที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกหรือในอรรถกถา พระอรรถกถาท่านอธิบายไว้อย่างไร เมื่อเราจะทำการอธิบายก็อธิบายไปตามนัยยะของพระอรรถกถาที่ท่านอธิบายไว้อันนี้เรียกว่าปริยัตินัย ส่วนปฏิปัติกมนัย ก็หมายถึงว่านัยยะที่เป็นไปตามหลักของการปฏิบัติ อันนี้พระมหาวัฒนาไม่รู้เรื่องเลย อธิบายได้เฉพาะในปริยัตินัย ยกตัวอย่างนะในปริยัตินัยเนี่ยอย่างเช่นแยกรูปแยกนามและแยกอย่างไรนะ ในสายพิธรรมก็ทำการแยกรูปแยกนามอย่างนี้ เมื่อเราได้ยินเสียง เสียงนี้เป็นรูปส่วนการกำหนด รู้เสียงนั้นเป็นนาม เมื่อเกิดทุกขเวทนาที่ขา เวทนาที่ขาที่เจ็บปวดนั้นเป็นรูปการกำหนดรู้นั้นเป็นนาม เมื่อเดินขวาย่างไปซ้ายย่างไป ขวาย่างซ้ายย่างนั้นเป็นรูปการกำหนดว่าขวาย่างซ้ายย่างนั้นเป็นนาม อันนี้คือการอธิบายในปริยัตินัย แต่ไม่ใช่ปฏิบัติติกมนัย ในปฏิบัติกมนัยนั้น ท่านอธิบายว่าอย่างไรท่านจะถามไปถึงเรื่องของสภาวะ ว่าผู้ปฏิบัตินั้นมีสภาวะอย่างไรเกิดขึ้นอย่างเช่นที่ถามว่าพองกับยุบเป็นอย่างไร แยกกันหรือเนื่องเป็นเดียวกัน ถ้าผู้ปฏิบัติ ต่อมาอย่างนั้นอย่างนี้วิปัสสนาจารย์ท่านก็จะรู้ว่าคนคนนี้แยกรูปแยกนามได้หรือยัง นี่คือลักษณะที่เรียกว่าปฏิปติกมนัย นัยยะที่เป็นไปตามลำดับของการปฏิบัติ ก็บอกชัดอยู่แล้วว่าเป็นไปตามลำดับของการปฏิบัติไม่ใช่ปุบปับก็จะเกิดขึ้นได้ทันที ทีนี้อาตมาจะให้มหาวัฒนาเนี่ยที่อธิบายเป็นตุเป็นตาตามปริยัตินี่นะ ให้ท่านอธิบายตาม ปฏิปติกมนัย ดูสิว่าท่านจะอธิบายได้ไหมเรื่องของทุกขเวทนาเนี่ย จะทิ้งคำถามเอาไว้ให้แก่ท่านแล้วให้ท่านมาอธิบาย ด้วยการปฏิบัติของท่านนะอย่าไปแอบถามใครมาแล้วก็มาอธิบายในตอนหลังไม่เอานะต้องซื่อตรงนะมหาวัฒนานะ ทุกขเวทนานั้นแบ่งอยู่สามระดับ เรียกว่าทุกขเวทนาเบื้องต้นทุกขเวทนาเบื้องกลาง ทุกขเวทนา เบื้องสูง คำถามก็คือว่า ทุกขเวทนาเบื้องต้นนั้นมีลักษณะอย่างไร เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างไรและควรที่จะปฏิบัติต่อทุกขเวทนาเบื้องต้นนั้นอย่างไร ทุกขเวทนาเบื้องกลาง มีลักษณะอย่างไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอย่างไร วิธีปฏิบัติต่อทุกขเวทนาเบื้องกลางนั้นเป็นอย่างไร ทุกขเวทนาเบื้องสูงมีลักษณะเป็นอย่างไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอย่างไร วิธีปฏิบัติต่อทุกขเวทนาเบื้องสูงนั้นเป็นอย่างไร มหาวัฒนาท่านไปอธิบายมาให้ชัด แล้วถามต่อไปเรื่อยว่าทุกขเวทนาเบื้องต้นอยู่ในญาณไหนในโสรสญาณ ทุกขเวทนาเบื้องกลางอยู่ในระดับไหนในโสรสญาณ แล้วก็ทุกขเวทนาเบื้องสูง อยู่ใน ญาณไหนในโสรสญาณทั้งสิบหกญาณนั้น ท่านไปตอบมา ตอบจากใจของท่านที่ปฏิบัติได้สิบแปดชั่วโมงอย่าไปค้นตำรามาตอบนะมหา วัฒนา ไปตอบให้มันชัด ดูว่าท่านจะอธิบายได้ไหม ท่านจะตอบได้ไหม ถ้าท่านซื่อตรงไม่ไปแอบถามวิปัสสนาจารย์ ไม่ไปเปิดตำราอ่านเอาเนี่ย ท่านก็จะอธิบายได้ถ้าท่านปฏิบัติแล้วเจอทุกขเวทนามาทั้งสามระดับขั้นนี้ อันนี้ฝากเลยนะมหาวัฒนานะ ค้างในประเด็นหนึ่ง ลืมพูดไป วิปัสสนากรรมฐานนั้น จะมีการเดินจงกรมสลับกับการนั่งประกอบกรรมฐานไปด้วยอย่างเสมอเท่าเทียมกัน ที่ผมจะไปสอนพระมหาสมบูรณ์ฉันทโกอยู่ที่วัดเขาสนามชัยเนี่ย โดยนิมนต์ท่านให้เปิดคอร์ส แล้วก็จะไปสอนให้ฟรีอย่างเนี้ยนะฮะ แม้กระทั่งค่าพาหนะเดินทางไปกลับผมก็จะถวายท่านให้ถ้าไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้สักบาทเดียวแล้ว เพียงแต่ว่าให้มีอาหารให้ผมได้ขบที่ฉันก็เท่านั้นแหละ ที่จะไปสอนการเดินจงกรม ก็คือการสอนเดินจงกรมที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเล่มที่สามปัญญานิเทศ นั่นก็คือตโตเอกปทวารัง อุทรณะอติรณะเวทิรณะวสัชนะสันนิเขปนะสนุปนะวเสนะ ชาโกถาเสกโรติ ลำดับนั้น ให้กระทำการก้าวย่างไปครั้งหนึ่งแบ่งออกมาเป็นหกส่วนด้วยอำนาจของการ ยกย่างย้ายหย่อนเหยียบยัน มหาวัฒนาเคยปฏิบัติไหมเห็นเดินฉุยฉายกลางกดอยู่ในที่แห่งหนึ่งออกคลิปมาเนี่ย ไม่ตรงตามคัมภีร์ ปฐมวิสุทธิมรรค เล่มที่สามปัญญานิเทศเลย ก็ประมาณว่าสร้างภาพถ่ายคลิป ทำทีไปเดินจงกรมรอบสองรอบเท่านั้นแหละมหาวัฒนานั้นน่ะ ท่านเดินอย่างนี้ไหม ผมจะไปสอนพระมหาสมบูรณ์กับพระที่อยู่ในวัดของท่านก็คือการเดินจงกรมแบบนี้ อันนี้ผมขอท้าท้ามหาวัฒนาเลยมาเลยมหาวัฒนา ผมจะสอนการเดินจงกรมแบบนี้ให้แก่ท่านหกระยะแต่ว่าจะสอนเพียงแค่สี่ระยะคือยกย่างวางเหยียบตามที่สอนญาติโยมที่ปฏิบัติอยู่ข้างล่างนี้ ให้เดินอยู่สามชั่วโมง แล้วก็นั่งสามชั่วโมงนิมนต์ท่านมาเลย มหาวัฒนา ผมจะสอนการเดินแบบนี้ให้ท่านแล้วดูซิว่าท่านจะเดินได้ไหมสามชั่วโมงนั่นน่ะ มาเลยมหาวัฒนาอันนี้ขอท้าจริงเลยนะ ท้ามหาวัฒนาจริงด้วยไม่ได้ท้าเล่นๆนะ มหาสมบูรณ์อาตมาก็ทราบท่านอยู่แล้ว ท่านก็พูดไปเล่นๆแค่นั้นเองแต่สำหรับมหาวัฒนาท่านพูดได้ถึงขนาดนี้นั่งได้ถึงสิบแปดชั่วโมง มาเลยมาเดินจงกรมกับผม สามชั่วโมงต่อเนื่อง แล้วก็นั่งกรรมฐานไปสามชั่วโมงต่อเนื่อง ให้สม่ำเสมอเท่าเทียมกันระหว่างอิริยาบถเดิน กับอิริยาบถนั่ง แล้วที่บอกนี่ไม่ได้หมายความว่าไปเจอกันปุ๊บปั๊บก็ไปท้านั่งสมาธิกันถึงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงหรือสิบแปดชั่วโมงเลยนะ มันหมายถึงว่าผมให้ท่านปฏิบัติคืนละวันและนอนเพียงแค่สามหรือสี่ชั่วโมง จะพาปฏิบัติอย่างนั้นเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงอย่างเนี้ย ผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกสำหรับพระมหาสมบูรณ์ และคณะสงฆ์อยู่ที่วัดเขาสนามชัยก็ให้เริ่มท่านเริ่มอยู่ที่เดินสามสิบนั่งสามสิบเดินสามสิบนั่งสามสิบ ตามเวลาแล้วก็ค่อยไต่ระดับให้ท่านขึ้นไป เพราะท่านจะไปหักดิบท่านเป็นเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงได้อย่างไร แล้วท่านก็ยังมาพูดเสียซ้ำว่าคนทั่วไปปฏิบัติสองชั่วโมงเนี่ยไม่กี่วันก็ได้แล้ว มีใครล่ะท่านมหาวัฒนา ยกตัวอย่างมาสิใครที่เพิ่งมาปฏิบัติใหม่ เอ่ยชื่อมาเลยว่าปฏิบัติเพียงแค่วันสองวันก็ได้สองชั่วโมงไปแล้วเนี่ย คือใครบอกมาให้ชัดแล้วต่อมาท่านก็ขัดแย้งกันซะเอง มันไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆนะนั่งสมาธิเนี่ย จะต้องใช้เวลา ใช้เวลายาวนานพอสมควรเลยกว่าจะนั่งได้ ท่านก็ขัดแย้งกันซะเองทีแรกก็ประมาณว่าคุยวัวต้องการที่จะข่มอาตมานี่แหละมหาวัฒนารูปนี้
อ่านพระไตรปิฎกในตอนท้ายๆของสติปัฏฐาน
นะอ่านพระไตรปิฎกในตอนท้ายๆเนี่ย
สติปัฏฐานแต่ละหมวดพระพุทธเจ้าตรัสไว้ท่านพระองค์ก็
ก็คืออธิบายตามปริยัติ
จะตรัสบอกว่า รู้ลม เข้าลมออกใช่ไหมถ้าอานาปานสติ
นะ เห็นไหมเห็นไหม ปริยัติในทั้งนั้น
รู้ลมเข้าและลมออก ต่อมาก็รู้ กายคำว่ากายเนี่ยหมายถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้กายในภายในและกายในภายนอก ในภายในก็เหมือนก็หมายความว่าลมหายใจของเราเอง กายในภายนอกก็หมายถึงลมหายใจของผู้อื่นผู้ปฏิบัติอานาปานสติจะต้องรู้นะ คือรู้แม้กระทั่งคนอื่นหายใจยังไงก็รู้ อันนี้คือขั้นต้นนะ
ท่านรู้จริงหรือเปล่าท่านรู้จริงหรือเปล่า
ต่อมา รู้ความ เกิดและความดับของลมหายใจ
อ่า
อ่าเนี่ยคืออยู่ในขั้นที่ ดับลมหายใจได้ละ รู้เหตุเกิดและความดับไปของลมหายใจ
ไม่ไปอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรค สักหน่อยเลยว่าท่านอธิบายว่าอย่างไรเรื่องลมหาย
แต่พระพุทธเจ้าใช้คำว่ากาย
หายไปเนี่ยมันเป็นอย่างไร
คำว่ากายหมายถึงลมหายใจนั่นแหละทีนี้ในหมวดกายานุปัสสนาส่วนเวทนานุปัสสนาก็เหมือนกัน ผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนาได้นั้น เขาจะต้องรู้ความเกิดเหตุปัจจัยนะความเกิดขึ้นและความดับไปของเวทนา การรู้ความเกิดขึ้นและความดับไปนั่นแหละ คือดับ สามารถดับเวทนาได้ดังนั้น ถามว่านั่งนานๆเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าท่านสามารถที่จะรู้ธรรมะ มีปัญญามีสติปัญญาสามารถที่จะกำหนดรู้ ธรรมะที่ลึกซึ้งได้ อย่างในโสชเถรสูตร พระพุทธเจ้าก็ใช้วิธีนี้
เอาไว้เท่านี้ก่อนนะฮะไปถึง โสอะไรนะ สูตรที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ย ก็ไปพูดถึงอาเนญชสมาธิ ที่เป็นจตุตฌานสรคตด้วยอรหัตมรรคผลเป็นสมาธิของพระอรหันต์เรียกว่าอาเนญชสมาธิ ตรงนี้อาตมาก็อธิบายในเบื้องต้นแล้วว่าท่านเชื่อมโยงเข้ามาสู่อาเนญชสมาธิ ที่ท่านนั่งกรรมฐานได้นั่งสมาธิได้อยู่ถึง สิบเจ็ด สิบแปด ชั่วโมงนะซึ่งท่านก็นับตัวเลขผิดนะ ท่านก็มาเชื่อมโยงมาถึงอาเนญชสมาธิตรงนี้ซึ่งมีนัยยะเหมือนกับจะบอกให้รู้ว่า ท่านนะเข้าอาเนญชสมาธิได้นะถึงนั่งได้ตลอด สิบเจ็ด สิบแปด ชั่วโมงนะคือสิบหกชั่วโมงที่นับถูกนั่นนะ อันตรายนะมหาวัฒนา ท่านต้องรู้ตัวเองนะ ว่าท่านได้จริงหรือไม่ได้จริงเนี่ย ผมไม่ได้ไปรับผิดชอบกับท่านนะต้องรับผิดชอบตัวเอง อันตรายมากเลยอาตมาเวลาพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติอาตมาสำรวมมากนะ เพราะกลัวอาบัติข้อนี้แหละจตุตถปาราชิกเนี่ย พยายามที่จะบอกให้ชัดว่า เป็นเพียงแค่คณิกสมาธิรวมตัวกันแสดงผล การไปอวดว่าตนได้อุปจารสมาธิแม้ไม่ได้เป็นอาบัติปาราชิกนะ อาตมาก็ยังไม่กล้าแตะไปถึงอุปจารสมาธิเลยนะ ไม่กล้าอยู่แล้วเอาเฉพาะคณิกสมาธิ รวมตัวกันแสดงผลยิ่งกับอัปปนาสมาธิโอ้โหยิ่งกลัวเลย ยิ่งไม่กล้าไปพูดถึงเลยนะ และที่ท่านพูดนี่มันเข้าข่ายอัปปนาสมาธิไปเลยนะมหาวัฒนาเนี่ย อาตมาสำรวมมากในเรื่องนี้ ผลของการปฏิบัติเนี่ย จะต้องพูดให้ชัดพูดให้ดีถึงบอกว่า พอเป็นหนูประเภทที่สามเนี่ยที่ขุดรูด้วยแล้วก็ไปอยู่ในรูด้วยเนี่ย รูในที่นี้ก็หมายถึงพระสมาบัติต้องพูดให้ดีนะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่ออาตมาภาพ เพราะถ้าหากว่าพูดไม่ให้ไม่ดีเนี่ยประมาณว่าอาตมาก็จะไป เข้าสู่พระสมาบัติเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้าอย่างเนี้ย อันตรายนะอาตมาจะปาราชิกได้นะ เพราะว่าผู้ใดไม่ได้เป็นพระโสดาบันก็อวดอ้างว่าตนเป็นพระโสดาบันเนี่ย ก็คือปาราชิกนะโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลไม่ได้แล้วก็อวดว่าได้นะปาราชิกนะดังนั้นผมจึงต้องระมัดระวังมากเลย ไม่กล้าที่จะ เข้าไปแตะเลยแหละว่ากันแล้วนะจึงบอกว่ามันแค่น้ำจิ้มนิดๆเศษดินปลายเล็บ ของพระอริยเจ้าที่เป็นที่อยู่ของท่านนะแต่มันก็เพียงพอที่จะเป็นที่อยู่ของผมในปัจจุบันนี้ ให้ผมอยู่ได้อย่างมีความสุข ไม่รุ่มร้อนไปตามกิเลสมากนัก มันก็เท่านี้เองนะ ทีนี้ประเด็นหนึ่งเนี่ย ต่อไปจากนี้คงไม่ต้องเปิดให้ฟังก็ได้เนาะเวลามันล่วงมาพอสมควรแล้ว ก็คือมหาวัฒนาบอกว่า อาจารย์สมบูรณ์น่ะท่านรับปัจจัยจากเบียร์คนตื่นธรรมถูกต้องนะท่านไม่ผิดศีลนะ อาจารย์อุเทนท่านไปศึกษาอาบัติข้อนี้ให้ดี ท่านไปงมโขงจากที่ไหนในมหาวัฒนาถึงจะมาพูดเรื่องนี้นะฮะ ผมแสดงเอาไว้แล้วอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ในคลิปคลิปหนึ่งชื่อว่าปัญหาโลกแตกโจมตีพระรับปัจจัยเงินทองแล้วเขียนบทความเอาไว้ยาวด้วย ในหัวข้อว่า เงินทองมองหลายมุมเนี่ยท่านไปอ่านบ้างไหมเนี่ย ไปอ่านบ้างไหมนี่ไง คือฟังไม่ได้สับแล้วก็จับไปกระเดียด ไม่ได้ฟังข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่จะมาพูดมาชี้แจงถึงตัวอาตมาภาพเนี่ย อันนี้แหละเขาเรียกว่าเข้าลักษณะที่เรียกว่าฟังไม่ได้สับแล้วจับไปกระเดียด บอกว่าอาตมานี่ไม่รู้ไม่เข้าใจในสิกขาบทข้อนี้อาตมาผมได้อ่านมาจนพรุนละมหาวัฒนาเอ้ย ทีนี้พูดถึงตัวของมหาวัฒนาสักหน่อยนะ ในการก่อนเนี่ย ในการก่อนก็คือตั้งแต่เกิดกรณีข้อพิพาททางพุทธศาสนาธรรมกาย ธรรมชโยโพธิลักษณ์คึกฤทธิ์อจลาวดีวงศ์สกุล หรือ แม้แต่ กรณีของท่านววชิรเมธี มหาวัฒนา หัวหดอยู่ในกระดองอย่างเดียวเลย ไม่เห็นออกมาพูดมาชี้แจงก็มีแต่อาตมาไม่ใช่เหรอ ที่ออกมา ประเด็นที่แรงๆทั้งนั้นใหญ่ๆทั้งนั้นธรรมกายธรรมชโยอย่างนี้อาตมาก็ออกมาชี้แจงแสดงให้มันตรงตามธรรมเนียมของพระพุทธเจ้า แต่มหาวัฒนาก็หัวหดอยู่ในกระดองอย่างเดียวแล้วไม่กล้าออกมาเลย เห็นออกมาในปีก่อนก็คือพูดถึงเรื่องของท่านคึกฤทธิ์ ในคำว่าสกทาคามี อธิบายไปอย่างนั้นอย่างนี้ตามความรู้ไวยากรณ์ของตน อาตมาก็นึกขำท่านเอ๋ยเขาพูดถึงกรณีของท่านคึกฤทธิ์ มาพูดถึงคำว่าสกทาคามีมาแปลคำว่าสกทาคามีตั้งแต่ปีมะโวแล้วก็พูดกันมาตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งจะมาตื่นในตอนนี้ล่ะมหาวัฒนาอาตมาเห็นคลิปอาตมาก็นึกขำนะ แล้วต่อมาก็มาปรากฏในรายการโหนกระแสในกรณีของเชื่อมจิต เชื่อมจิตก็มาปรากฏในรายการโหนกระแสนะแล้วต่อมาก็มาเล่นเบียร์ ผมก็ยังประหลาดใจมากเลยท่านไปพูดถึงคำว่าบาปสิบแปดประการได้ยังไงนะก็เขาทำคอนเทนต์ขายของ พูดธรรมะเจือไปบ้างนิดหน่อย แล้วท่านไปบอกว่าเขาต้อง โทษบาปสิบแปดประการได้อย่างไรเนี่ยอาตมาก็งงมากนะกับพระรูปนี้นะ ก็สมควรแล้วล่ะที่เบียร์คนตื่นธรรมจะด่ามหาวัฒนาให้ฉ่ำในตอนหนึ่งนะ ก็เพิ่งจะออกมาในช่วงหลังๆนี้เอง การที่จะได้ไปออกรายการโหนกระแสนี่กระเฮี้ยนกระหือรือเลยนะมหาวัฒนาหิวแสงมาก ในขณะที่อาตมานี่นิมนต์มาได้ยังไม่ไปเนี่ย แล้วท่านก็ไปพูดในรายการโหนกระแสว่าที่ได้มารายการโหนกระแสเป็นครั้งที่สองนี้ก็เพราะว่า อาจารย์พระมหาอุเทนท่านเขียนบทความ สี่บทความยาวเหยียดเลยอาตมาก็อ่านไม่จบหรอกเห็นไหมเห็นไหมอาตมาก็อ่านไม่จบหรอก จึงเป็นเหตุทำให้มาในรายการโหนกระแสนี้เพราะว่ามันดังมาก เรียกว่าสะเทือนหวั่นไหวเลยในสี่บทความนั้น แล้วท่านก็อ่านไม่จบ แล้วก็เสลอไปออกรายการโหนกระแสอย่างเนี้ย ทีนี้พออาตมาไม่ไปเนี่ยทำยังไงมหาวัฒนาเนี่ยก็นึกว่าท่านจะมาอาตมาถึงถึงได้มาอะไร ท่านอยากไปอยู่แล้วไม่ต้องบอกว่าผม จะไปหรอกผมไม่ไปอยู่แล้วนะ แล้วก็เอาผมไป tag team มันกับอเวนเจอร์ของท่านเนี่ยอย่างเสียมารยาทด้วยไม่ถามผมมาก่อนเลยว่า จะขออนุญาตเอาพระอาจารย์เนี่ยมหาอุเทนไป tag team มันกับอเวนเจอร์ได้ไหมไม่ถามมาเลยสักคำแล้วไปโพสต์บนหน้าเพจ เฟซบุ๊กของตนเองอเวนเจอร์ทั้งสี่รูปเนี่ยน่าเกลียดมากนะมหาวัฒนา ทำอย่างนี้เนี่ย เสร็จแล้วพอผมไม่ไปทำยังไงมหาวัฒนาก็โทรศัพท์ไปหามหาสมบูรณ์ตั้งแต่ตีสี่อยู่ที่วัดเขาสนามชัยเราให้ฟังอย่างโน้นอย่างนี้ เสร็จแล้วมหาสมบูรณ์ก็นั่นแหละคงจะเหมือนกันนั่นแหละอยากจะบอกรายการ ก็บึงรถออกมาจากวัดเขาสนามชัยตั้งแต่ตีสี่ มาถึงก็ยังไม่ทันรายการก็ออกเทปแรกไปแล้ว มหาสมบูรณ์ถึงได้ออกในเทปหลังในเทปที่สองเนี่ย ผมรู้นะมหาวัฒนานะไม่ใช่ผมไม่รู้นะ ท่านอย่ามามั่วกับผมนะ มหาวัฒนาเนี่ยเขียนบทความไม่เป็นนะโยม ทำไมอาตมาจึงต้องมาเขียนบทความบทความนี้นะ ในกรณีหนึ่ง ชื่อบทความนี้ว่า สละเวลามาเขียนบทความธรรมะ เพื่อความยั่งยืน ของพระไตรปิฎก พระสัทธรรมสามพระปริยัติธรรมพระปฏิบัติธรรมและพระปริเวสธรรม แล้วก็โค้ดข้อมูลของพระพุทธทาสที่ท่านฉีกพระไตรปิฎก ออกไปถึง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เขียนชัดเจน ในบทความข้อนี้ แล้วก็พอเขียนอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยก็มีสถิติของการแชร์ไปอยู่ถึง สี่สิบเอ็ด แชร์ แล้วก็มีพระบางรูปก็มาชื่นชม อาตมาที่เขียนบทความนี้ออกมาชี้แจงนะ ชี้แจงก็กรณีของพระทวีวจารุวัณโณ ธรรมนาวาบอกว่าพระไตรปิฎกเนี่ย เชื่อถือไม่ได้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เชื่อถือได้อยู่แล้วท่านต้นก็คิดการใหญ่ถึงกับจะทำการสังคายนาพระไตรปิฎก ซึ่งแนวความคิดนี้ก็มาจากหลวงพ่อพุทธทาส ทีนี้ทางมหาเถรสมาคมท่านก็ออกมาชี้แจงเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะที่มีคนมากล่าวถึง พระไตรปิฎกได้ถึงเพียงนี้นะว่าที่เชื่อถือได้เนี่ย มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อถือไม่ได้นะ ท่านก็ยกหลักฐานชี้แจงมา ตามลำดับชัดเจนมาก ทีนี้ มหาวัฒนาก็เอาบทความที่ชี้แจงของมหาเถรสมาคมนะมาออกคลิป มาอ่านออกคลิปอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดไปตามท่านนั่นแหละ อาตมาเห็นแล้วอาตมาก็รำคาญ พอรำคาญแล้วก็ ทำไมมหาวัฒนาจะมาแสดงใหม่ไปแสดงซ้ำรอยเดิมของท่านได้ยังไง มาเขียนใหม่มาพูดใหม่สิในประเด็นที่มันก็ มีประเด็นที่จะให้เขียนให้พูดได้อยู่เนี่ย อาตมาจึงต้องมาเขียนบทความนี้ไงก็คือรำคาญมหาวัฒนา ที่เอาของท่านมาพูดในประเด็นเดิมเนี่ยเลยเขียนบทความนี้ แล้วต่อมาอาตมาก็ส่งข้อความ ฝากไปทางด้านทนายคนหนึ่งบอกว่า บอกให้มหาวัฒนาเนี่ยเขียนบทความแสดงกึ่นให้ พระอาจารย์ดูหน่อย เป็นถึงประโยคปทเก้าดรเนี่ย เขียนบทความแสดงกึ่นให้ดูหน่อย ทนายคนนั้นก็ส่งข้อความไปถึงแหละนะ เสร็จแล้วก็เงียบหายไป ไม่เห็นเขียนบทความอะไรเลยตั้งแต่นั้น จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เขียนได้อย่างมากก็ช็อตสั้นๆนั่นแหละ บาปสิบแปดประการนั่นแหละช็อตสั้นๆแค่นั้น จะเขียนเป็นบทความยาวๆเหมือนอาตมาเนี่ยทั้งสี่บทเนี่ยมหาวัฒนาเขียนไม่เป็นอาตมาก็รู้อยู่แล้วมหาวัฒนาเขียนหนังสือไม่เป็นเขียนบทความไม่เป็น ขณะที่จบปริญญาเอกเขียนวิทยานิพนธ์มาแท้ๆนะ เขียนวิทยานิพนธ์คือเขียนไปตามที่ ประธานกรรมการกรรมการที่เขาควบคุมดูแลวิทยานิพนธ์อยู่ เขาบอกให้เขียนอย่างนั้นเขียนให้เป็นหนังสือเล่มนั้นหนังสือนั้นมันก็เขียนได้เขียนให้คนอ่านเพียงแค่สี่ห้าคนนะเขียนได้แต่ถ้าเขียนให้คนทั้งโลกอ่านเนี่ยมหาวัฒนาเขียนไม่เป็นนะ เขียนหนังสือไม่เป็นแต่งกลอนกวีก็ไม่เป็น เห็นไหม แล้วแบบนี้เนี่ย ไปอ่านอะไรมาแค่นี้หน่อยฟังอะไรมาแค่หน่อยมูสิกะสูตรเหรออาตมาก็ฟังท่านไม่จบหรอกอย่างนี้เพราะมันเยอะไม่อยากจะให้มาทะเลาะกันทะเลาะกันสักที่ไหนท่าน ผมกำลังแจกแจงชี้แจงไปตั้งสองชั่วโมง ในสองคลิปนั้นน่ะไม่ได้มาทะเลาะกับมหาสมบูรณ์ผมตั้งหัวข้อก็เพียงแค่ดึงดูดความสนใจของคนให้มาอ่านเท่านั้นแหละให้มาฟังตอนนั้นในคลิปนั้นน่ะ ก็คือพระมหาสมบูรณ์ วัดเขาสนามชัย วี เอส พระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์วัชนะสงคราม ผมก็จู่หัวข้อพอที่จะดึงดูดให้คนมาอ่านเท่านั้นแหละผมไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับท่านหรอกในเนื้อหาจริงผมชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนบริบูรณ์เลย มหาวัฒนาเนี่ยเขียนบทความไม่เป็นนะแต่งกลกวีก็ไม่เป็น ถ้าเขียนบทความเป็นเขียนตั้งนานแล้ว ไม่งั้นจะรอให้อาตมามาเขียนบทความตั้งสี่บทความถึงเบียร์ได้อย่างไร อันเนี้ย ความรู้ความสามารถก็แค่นี้แล้วก็ยังมาสะเอะพูดถึงพระมหาอุเทนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมาเบรมมาดิสเครดิตมาด้อยค่าพระมหาอุเทนในความเป็นพระวิปัสสนาจารย์ด้วย ฟังให้ดีนะมหาวัฒนานะอาตมาก็ไม่เกรงใจนะกับพระรูปเนี่ยพอเห็น ท่าแท้แสดงออกมาอย่างนี้แล้วไม่เกรงใจแล้ว ท่านไม่สังเกตหรือว่า เบียร์คนตื่นธรรมก็บอกว่าพระสองรูปนี้คือพระมหาสมบูรณ์กับมหาวัฒนากราบได้อย่างสนิทใจ จะ มีเวลานัดหมายไปกราบท่าน ทั้งสองรูปนี้ แต่เบียร์ก็ไม่ได้นัดหมายที่จะไปกราบพระมหาสมบูรณ์อยู่ที่วัดเขาสนามชัยแต่นิมนต์พระมหาสมบูรณ์มาที่หมอเสง งานบรรยายในคนนั้น เขาไปกราบท่านหรือยังมหาวัฒนา ถามหน่อย เขาไปกราบท่านหรือยัง เขาไปกราบท่านหรือยังที่เขาบอกว่าเขาจะนัดไปกราบท่านเขาไปกราบหรือยัง อาตมาว่าเบียร์คนตื่นธรรมก็ไม่ไปกราบมหาวัฒนาแล้ว เบียร์คนตื่นธรรมเขาก็น่าจะฉลาดมองออกนะว่าพระรูปนี้เป็นอย่างไร ก็คือว่า ข้างนอกดูดีดูพูดนุ่มนวลดี เรียกว่าดีแต่เปลือกนอกแต่ข้างในกลวงเปล่า เบียร์น่าจะมองมหาวัฒนาออกอย่างนี้จึงไม่นิมนต์มาไปที่หมอเสงไง จึงไม่นัดไปกราบไงไม่เห็นว่าหมอเบียร์คนตื่นธรรมนัดไปกราบมหาวัฒนาถึงที่เลย ทำไมเขาไม่ไปล่ะท่าน ถ้าท่านเก่งกาจสามารถจริงเนี่ย เขาต้องไปสิถ้าหากว่าท่านเก่งกาจสามารถอยู่แต่เขาก็มองดูแล้วแหละมหาวัฒนาอย่างที่ชี้แจงมาเนี่ย ดูดีในเปลือกนอกแต่ข้างในกลวงเปล่า เอาแล้วรับไม่ได้นะมหาวัฒนานะฟังคลิปเนี้ย ท่านจะเต้นแรงเต้นการกับเรื่องของท่านแล้วนะตอนนี้ผมไม่เอาดูแล้ว ผมก็อยากจะพักปฏิบัติธรรมของผม ตามที่ได้ให้ธรรมะรับอรุณในกรณีของการชี้แจง ในเช้าของวันนี้ที่มาตรงกันกับ ขึ้นสี่ค่ำ เดือนอ้ายเดือนยี่ปีมะโรงและมาตรงกันกับ วันพฤหัสบดีที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็พอสมควรแก่เวลาขออำนวยอวยพรชัยในวันที่ขึ้นปีใหม่ ไปถึงญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า ขอให้ท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญสงบร่มเย็นรุ่งเรืองพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัย วัตถุอันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น ขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสิบประการกล่าวคืออายุวรรณสุขภาระปฏิภาณธนสารคุณสารธรรมสารสมบัติ จะได้คิดประสงค์จำนวนหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบและประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ในสิ่งนั้นสมดังรู้ปรารถนาทุกประการ อันหนึ่งขอให้มีดวงตาที่สดใสดวงใจที่ชื่นบานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วจากบ่วงมารขอให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทอญ ขอเจริญพร เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล